อืมชีวิตเรานี่ มีความสุขวะ
อืมมากินอาหารทะเลฟรีโถ
อืมใครๆก็อิจฉานะตอนเนี้ย
ทำไมเราไม่ไปตอนแบบไม่มีพายุวะพี่ นี่มันมีพายุเข้า
กูไม่รู้
เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่เป็นเด็ดอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยกลัวเอ้ยพี่นั่งไม่ได้ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ชิบหายแล้วฉลามฉลามฉลามมาฉลามบุกฉลามบุก เฮ้ย อ่า มาแล้วพี่วันที่หนึ่งเจโด เอ้ยฉลามอยู่หน้ากูเลย the fuck
อุ้ย ขึ้นมาขึ้นมาเอกขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมันนา setting ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมันชนเหรอมันชนเรือเหรอ
มาแล้ว หนี <laughs> กูเหวี่ยงเลยเอาเหวี่ยงไม่ได้ตัวมึงหนักอ่ะ
แล้วมันทำไมนะเอ้าขึ้นลุก
เดี๋ยวกูจุดไฟก่อน
แหม ทิ้งอ่ะ เอ้ย ทำอะไรอะ
จุดไฟ
กดอะไรจุดวะเนี่ย มีไม้ก่อนเหรอ
มันจะมีของให้ใช้จุดรอไปจุดปะ มันเป็นไรวะ
ไหนมา มาผมจุดเอง
อ่ะ
อ้อ อ้อ ไอสัตว์มันตีนเหรอ ต้องทำเป็นจังหวะเว้ย ดูอุ้ย
อ่ะ
ไอไอ้เหี้ย จุดยากจังวะ นี่นี่นี่มาแล้วพี่ เนี่ย
เฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูทำได้แล้วโอ้โห นะ
โอเค นี่ไงเรามีเรามีบ้านแล้ว
มาหาปลาต้องรอเช้าพี่อุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบ
นอนไหมล่ะนอนไหมนอนไหม save ก่อน save ก่อน
เกือบเหยียบไฟ
มา save มา save
มา save save ว้าวผมหาปลาให้
อืม
อ๋อปลาเล็กปลาน้อยกินไหมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปลาดาว
เออปลาดาวม่วงๆอย่าไปเหยียบนะเป็นพิษ
อุ้ย <laughs> ไม่ทันแล้วผื่นขึ้นเลย
เออ
<laughs> ผื่นขึ้นเลย <laughs> กูก็คิดว่าเอ๊ะปลาดาวเหยียบไปเลยปะวะเหยียบเลย
<laughs> อืม
เออ กลัวหอก ทิ่มปลาดาวปลาดาวปลาดาวไม่เป็นไรหอกกูหัก
อุ้ยไอหอกหัก
หิวน้ำมากเลยตอนนี้ ครับ ครับหอกหอกหอกครับไง ใช้ไม้หนึ่งอันเพียงง่ายจัง
โอเค จะได้คราฟยาให้มึงไม่ใช่อะไร ไอเคียมันเวลสาม
จุดไฟอยู่เหรอ
อืม กูไม่ไหวแล้วมันจุดนี้
แดกน้ำก่อนหิว อืมไม่แบ่ง
bro ไปฝนตก หาที่หลบ
ไม่หรอกเอ้ยไฟจะดับปะวะ
ไม่รู้โอ้ยเฮียมึงชนเนื้อ เอาเอาหลบฝนเอามาหลบฝนก่อน
ไม่เอากูร้อนกูหนาว
เอาเอามาบังเอามา
เฮ้ยแต่ยังไม่
เอามาบังฝน
ยังไม่ วันนี้เลยไม่ให้
เอา เอามา
เอ้ยกูเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มึงอย่า
เอาเข้ามาเออ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็หลบฝนอ่ะเออ
เออ
เฮ้ยน้ำฝนตกมีน้ำนี่หว่า ลืม
แย่งกันกินเนี่ย
<laughs>
กูเป็นผื่นอะไอ้เหี้ยมึงสุขภาพดีจังวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรอะพี่พี่จะทำเปียโนอะ
ไม่ใช่เฮีย มัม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 
โอ้ย
ไอ้เฮีย ไอ้เหี้ย
<laughs> แย่งกันกินน้ำไอ้เหี้ย
มึงนี่แม่ง
เฮ้ยผิวกูแดงแป๊ดเลยเว้ยเฮ้ย
<laughs> มึงจะตายยังไงเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งเรื่องจริงเกมนี้แม่งมี jump scare ด้วยนะเว้ยมึงลองกด F อะแบบอยู่ก็มวบ
เออ
มวบ
<laughs>
มวบ จ่อหน้าเราเอ้ย เช้าแล้ว หาปลากิน
ชีวิตเรามันก็มีอยู่แค่เนี้ย
อืม ชีวิตคนเราอะเนาะมันก็ต้อง
อืม
มีเกิดมีดับ
โอ้ย
ระดับเซียนพี่รู้แล้วปะ
เออ
เอ้า
โอ้ย
อยู่ๆกูก็อ้วกไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้ย เออเออเออ
อะไร
ยัง ยังยังหัดหัดหัดไว้ก่อนหัดไว้ก่อนเพราะกูจะตายแล้ว
อ๋อ กูไม่ให้มึงตาย
รีบ เร็วเข้าเอาพวกของพวกนี้ไปเพื่อใช้ประโยชน์ได้
ไม่เอ้ย มีเชือกปะ ขอแค่เชือกขอแค่เชือกเชือกเอาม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 า
มี
มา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 
ตาหรือตูดไอ้เหี้ย
ทำไมมันทำไมมันยังไม่อัพอ่ะ อัพแล้ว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 
เป็นยังไงครับ
เอก antidote
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เอ๊ะ หายแล้ว
หายปะ
ดูดิ อืมแขนเนียนสวยอ้าว
เฮีย อ่าอ่า เย่หายแล้ว พร้อมยังไปขึ้นเรือกัน ไปก่อนไหนไปก่อนไหนเลือกเลย ก่อนที่เราจะสร้างบ้านอะ
แล้วต้องจำพิกัดบ้านตัวเองปะ
ไปเร็ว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 
ไม่เราไม่ save ก่อนเนาะ
มีมัน เออว่ะ ไปเลยขวาฮะ
ขวาขวาเกาะขวาเลย ไม่มีโอกาสเจอปลาวาฬปะวะ
อุ้ยเฮีย น่ากลัวนะนะ
มีมันมีปลาวาฬด้วยเวยใช่ปะวะ
ไม่รู้
เคยเห็นเหมือนเคยเจอในช่องฝรั่ง แต่ถ้า
โอ้โอ้โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ
เออ้
โอ้กูเจ็บ กูเจ็บโอ้
พี่ชนผู้ว่าพี่ชนเหรอเอ้ยเอ้ย
เออกูชนกูชนโต๊ะ
อ๋อ กูไม่รู้ว่าชน ชนเอ้ยพี่ทำไมเรือเป็นเงี้ยโอ้ยพี่ดูดิเราจมกันแล้วเนี่ย ช่วย
เราไม่จม
ไม่จมเฮียเมื่อกี้กูมุดเข้าไปอยู่ออกซิเจนกูหาย
เอ้ยกูลืมดูว่าก่อนเราก่อน เอา
เฮ้ย
เอา
อย่านะมึง ไอ้เหี้ยเฮ้ยโหยไทยน้ำโคตรน่ากลัวเลยสัส พี่กูจม กูจมนะอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โคตร
พี่ ตัวกูยังนั่งอยู่ได้ไงอะ ต้องลองเป็นกูไอ้เหี้ยแม่งจมแบบจมไปเลย หายใจไม่ออกไอ้เหี้ย อุ้ย พี่ ขึ้น เฮ้
โอ้โห
ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเลยอะใต้น้ำอ่ะไม่แปลกคุณออมไม่เล่นอ่ะโคตรน่ากลัวเลย อี เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยยังเหมือนขับอยู่กับที่อะ
กูก็คิดอย่างนั้นว่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยขึ้น
มีมี
เวล้
โอ ยมีซูชีพด้วย
โอ้โหมึงดูขึ้นเลย เวล
อือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้ย เอกเอก
ที่ขวาที่ขวาขึ้นมาเอาที่เอาขึ้นมา
เอกขึ้น ขึ้น ไอ้เอ้ไอ้เหี้ยขึ้น
มันลอยได้มันลอยมันลอยอยู่บนฟ้าขึ้นไม่ได้ เฮ้ย นั่งมันนั่งไม่ได้
เอกนั่งไอ้เหี้ย
ฉลาม ไอ้ย กลัวเอ้ยพี่นั่งไม่ได้ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฉลามมาฉลามบุกฉลามบุกเฮ้ยพี่
กูขึ้นกูขึ้นอยู่กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ไม่ กูขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นอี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 
กด มันนั่งไม่ได้มันนั่งไม่ได้
อีดี
อีแล้วไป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 
เฮ้ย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 
ไป เฮ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โดนฉลามกัด
เกาะเกาะดีๆเกาะดีๆ มึง
เมื่อกี้มันอยู่ใต้น้ำมันนั่งไม่ได้
โอ้โห
ทำไมเราไม่ไปตอนแบบไม่มีพายุวะพี่นี่มันมีพายุเข้านี่พายุเข้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ เฮ้ยขึ้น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 
โดนฉลามกัดปะวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยหรือไม่ก็กระแทกโต๊ะไอ้เหี้ยไม่ใช่กระแทกโต๊ะ โอ้ my god โอ้เอาบ้านไปเดี๋ยวสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เชิดอีฉลามฉลามขาวน่าจะฉลามขาว
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าพอถึงปุ๊บพายุหยุดอ่ะ
อุ้ย
กูถามจริง
จังไรมาก เนี่ยหยุดแล้วนะพายุอะ หมอกไม่มีแล้ว
โอ้โห
อุ้ยปู
ปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูเองเฮียปูอะ
ระวังนะ
นี่ไง กูจะตาย
ว้า
ตัดไม้ก่อนอุ้ยหมูป่า
กูเองไหนวะ มันกูโดนมันโดนกูจิ้มละ
ไม่ตายวะ อุ้ยอุ้ยมันบินมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะล่อเราไปหาแม่มันหรือเปล่า
มันมีแม่มันด้วยเหรอนี่ไม่ใช่แม่มันเหรอ
นี่
วิ่งงู งูอุ้ยมันจะกัดกู
อุ้ย หนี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 หีมะนาวข้างงูโอ้โห
อย่าเว้ย อย่านะเว้ย
เฮ้ยมันหนีมันหนี
มันหนีมันจะตายมันจะตายมันหนีเว้ยมันจะตาย เออ
กู มับโอ้โหเชี่ยแล่เนื้องูกูถามจริง
เฮ้ยคว้างปูได้ด้วยพี่
อยู่ปูก็ลอยมา
พี่ดูดิดูดู ดูนะ แมว
เฮ้ยเฮีย
เออ สบายเว้ยหลับสบาย
หลับสบายฮะหลับสบาย อุ้ย สะดุ้งเลยเฮีย
อืม
ขวัญงูแตกยังอะยัง นี่แล้วเราก็นี่ มึงปักฟาร์มไว้ไหนดีปักฟาร์มไว้ไหนแถวนี้วะข้างริมน้ำ
เออตรงตรงน้ำน้ำหน่อย หิวน้ำตอนเนี้ย
ทุบใบไม้เอาให้มันไอ้นี่น้ำก่อนปะล่ะ
ใช่อะไรถูกปะมีดตอนนี้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขวานหรือมีดก็ได้
เอาไปมาทำอะไร
เอาไปทำไอ้นี่ไงเอาไปใส่ในที่กอง ที่ระเหยน้ำ
ไหนที่กองอยู่ไหน
นั่นน่ะ
ไปตัดไม้ให้พี่ไป ทำนู่นทำนี่เลย
กูทำขวานแบบ
ปีนต้นมะพร้าวไงวะ
ขวานหรูเว้ย
พอรู้โดด
นี่กูได้ขวานหรูแล้วเฮีย
ว้าว <laughs> พี่ กูตาย
เอ้าทำไมมันตายอ่ะ
กูตกต้นไม้
ไอเอกมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้าน อยู่ตรงบ้านเฮ้ยกูนอนอยู่ไหมตรงต้นไม้อะ
เออปิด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 อยู่ไหนอ่ะ
ไปไหนอยู่ตรงต้นไม้เดินมา
อุ้ย
แล้วทำอะไรอ่ะ
ช่วยยังไงอ่ะ ลุกขึ้นมา
อุ้ย เอ้ากูก็นึกว่าเอ้ยคอเอียงเลย อืม จุดไฟรอดีกว่าจะมืดละ
นี่เอกเอกเอก มาดูตรงที่จุดไฟอ๋อมึงจุดรออยู่เหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไม
มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
เยดโดเยดเค
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูต้องแดกอาหารกระป๋องว่ะ
มา
นี่ไงทำแบบนี้มึงคลิกขวาค้าง
อุ้ยซ่าเลย
เนี่ย
เยด
เหี้ยอืมชีวิตเรานี่ มีความสุขนะ
อืมมากินอาหารทะเลฟรีปะโถ
อือหือใครๆก็อิจฉานะตอนเนี้ย
เหี้ยอะไรหอกหอกหอกเต็มเลยมา กูจะล่าละ อยู่ไหนฉลาม
หายใจเข้าลึกๆโอ้โห
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดำน้ำก่อน <gasps> ฮุบ อยู่ไหนฉลามหัวค้อนมึงตามกูตั้งแต่เกาะแรกแล้วจะฆ่ามึงวันนี้
ทำ bandage เก็บไว้ก่อน ได้ bandage เก็บไว้ละ ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
<laughs> ได้ใช้แล้วพี่เป็นเด็ดอะ
อยู่ไหน
อยู่หลังเกาะลอยคอยอยู่
ไอ้เหี้ย
มันมาจากมันเข้าจากด้านหลังอ่ะ
มึงไม่ดูดีๆอ่ะมึงไม่สู้ใกล้บ้านวะ
มัน เฮ้ยพี่ระวัง ยี่นี่มันชอบเข้าข้างหลังนะสัตว์มันเป็นเกย์
กูไปละเราต้องใช้ bandage เยอะมากๆเลยเว้ยถ้าเราจะเล่นเกมเฮียเนี่ย
ล่าปะวันนี้ต้อง เอาเอาเอาว่าล่าปะล่าปะเราลุมมันได้เว้ยมาเลย
จะล่าเหรอ
มาเลย
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา มา จิ้มมัน ตาย
ไปเหรอ
ฮ่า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 
ลากขึ้นมาอย่าเพิ่งแลกลากขึ้นมาลากขึ้นมา
เนี่ยฉลามตัวแรกนะครับ
นี่
เนื้อกินเนื้อฉลามพี่กูจุดไฟรอเลย
โอ้โห
โอ้โหเบลเลอร์
กูอยากกินทั้งตัว
เออ เออเอาไปวางไว้เอาไปวางไว้เอาไปวางเอาวางเอาวางให้ได้ดิพี่
ดูดิ มัน มันโคตรโง่เลยเว้ย
ขี่ได้ปะขี่
ขี่ไม่ได้ ขี่ได้หร
ย่างอะไรกินก่อน
อย่างปลา แป๊มปล่อยไว้แค่นี้ก่อนไหมปล่อยไว้แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวพักก่อนเนาะ
เออพักก่อนพักก่อน
กินข้าวก่อน เลือดเพิ่ม
ดูนาฬิกา เดี๋ยวมึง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 รีบไปไหนมึงรีบไปไหนดูนาฬิกาบ่อยยังอะ หืม
อืมเอ้ยเลือดเพิ่มมันมันบอกเอฟเฟกต์ด้วย
ได้อาหารกระป๋องมาด้วยเอาไปใส่เรือยางไหมเรือยางอยู่ไหนอะ โหแดดโคตรแรงไอ้เหี้ยตอนเย็นอะอากาศเกมนี้แม่งเดาทางไม่ถูกอะ แต่พายุอะกูเดาได้
อืม
เนี่ยมึงดูเมฆด้านบนดิเห็นไหมความแตกต่าง
มืดแล้วด้วย
เฮ้ยข้าวเสร็จแล้วแดก สุกหมดแล้วไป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  มึงกินเนื้อใหญ่กูกินเนื้อเล็ก ไปดับไฟแล้ว save ไปอัน
บวม
เดี๋ยวค่อยก็ได้ไป save อย่ากดนอนหน่อยไอ้เหี้ย save แล้วไปแยกย้าย
มันยังฮิวอยู่พี่รอมันฮิวก่อน